ถ้าลองทรงสูงก็จะขึ้นให้ดูอย่างนี้ขึ้นเป็นเบอร์2ไว้ก่อน แล้วก็ปรับฟันลง3คลิก แล้วก็ตัดอย่างนี้ เพราะว่าต้องตัดแหละครับเพราะว่า เงินดิจิตอลออกมาแล้วเราต้องตัดผมให้หล่อไปสแกนใบหน้าเราจะได้รับใช้ประเทศชาติเขาแจกให้เราฟรีอยู่แล้วเนาะ
<coughs> โอ้ยเพิ่งบวชศึกมาก่อนเข้าพรรษาเนาะ
โอ้บวชอยู่จักวัน
11 วัน
อ๋อ บวชอยู่11 วันปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหน
วัดบ้านศาลา
บ้านศาลา มาดูข้างหลังนะครับปื๊ด